กาดช้างเนี่ยเขามีดียังไงบ้างคะลุงอ้วนมีดีเหมือนงาช้างมีดีเหมือนหางช้างไหมคะ
อ่า ก็คือมีดีเหมือนกันนะครับ
อ่า
อันนี้จะเรียกไปทางมหานิยมนะครับ
มหานิยมเนาะ
การทำมาค้าขายเจรจาพาทีนะครับติดต่อธุรกิจ
อืมเกี่ยวกับวัฒนศิลป์เลยอ่าท่านใด
นะครับ อันนี้คือคือจะเด่นทางนี้นะครับ จะเด่นทางนี้นะครับเด่นทางทางมหานิยมนะครับ
โอ้ขนลุก
อ่า
หลุดข้างหน้านะคะฟันข้างหน้า
คำพูดก็จะมี
นี่ไงนี่ไง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเออข้างหน้าข้างหน้าค่ะพี่ๆเต็มอยู่เลยแสดงว่าน่าจะหลุดเช้านี้หรือไม่ก็กลางคืนอ่ะ
ใช่กลางคืนใช่นี่
เออเนี่ยค่ะหญ้าหญ้ายังติดในซอกฟันอยู่เลย โอ้อันนี้เราไม่สามารถหักออกจากปากเขาได้นะคะเพราะแข็งแรงมากค่ะพี่ๆ
อันนี้จะหลุดเองตามธรรมชาตินะครับ
หลุด โอ้หลุดเองนะเดี๋ยวให้พี่ๆดูชัดๆก่อน
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ Good morning วันนี้นะคะมาทักทายกันแต่เช้าเลยค่ะตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าค่ะเพิ่งไปตัดหญ้ามากำลังเก็บกวาดทำความสะอาดให้ลูกนะคะก็มีข่าวดีมาบอกค่ะในวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ เอฟ ซี ของเรานะคะพี่มายุรีนะคะท่านได้จัดเลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงน้องช้างนะคะสิบเชือกเลยนะคะในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะน้องตาแป๋วจะใส่ชุดใหม่ด้วยนะคะพี่ๆอ่า นี่ก็เก็บกวาดทำความสะอาดกันไปก่อนค่ะเดี๋ยวเรานิกจะถ่ายในบ้านให้ดูด้วยนะคะว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างไรบ้างนะคะ นี่ให้ตาอ้วนกว่าก่อนตื่นเต้นมากก็เลยมาบอกพี่ๆก่อนค่ะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาโต๊ะมาไว้รอแล้วค่ะพี่ๆนู่นค่ะจัดบริเวณหน้าบ้านนะคะโต๊ะฝั่งนู้นนะคะยาวไปนู่นเลยนะคะนู่นค่ะบริเวณหน้าบ้านเนี่ยรองรับน้องช้างได้ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบเชือกค่ะพอดีเลยยี่สิบเชือกนะคะ โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตาอ้วนเสร็จก่อนเดี๋ยวพา พี่ๆไปดูนะคะฮะ
อ้าวเจออะไรอีกแล้วมาดูซิอะไรได้ของดีแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะขนายหลุดเหรอ
อะไรแก๊กแก๊ก
เราเอ้ยเราเราเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ว่าแล้วทำไมพ่อ ได้ ถึงว่าแล้วทำไมพ่อเสียงถึงหันหน้ามาบอกมาทางนี้
ทำไมอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะขนลุก ฟันเหรอ
อากาศของพ่อเสียงเขาเรียกว่าอากาศเขาเรียกว่า
เอ้ยอันนี้เพิ่งหลุดนี่
ใช่นี่นี่ไง
เขาเคี้ยวหญ้า
นี่ไงอยู่ตรงนี้เลย โอ้สองทีด้วย
เฮ้ยขอให้เราตาอ้วน
อ่า thank you thank you พ่อแสน thank you ไอ้ห่วงห่วงห่วง
ของเรา โอ้ my god เออหวงหวงเออโอเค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 โอ
ห่วงห่วงเออ เออ้
หวงหวงของเขาของเขาของเขา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาดูไกลๆหน่อยตาอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วเก็บเลย
เดี๋ยวให้พี่ๆดูนะคะ
ละเก็บเลยเก็บเลย
เอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเก็บก่อน
ไอ้บนดูเก็บเก็บดิเก็บเก็บ
โอ้ยยังว่าอยู่ทำไมเขาหันมาแต่ทางนี้วันนี้ โอ้อันนี้เรียกอากาศนะคะไหนดูซิหลุดตรงไหนตาอ้วน ให้พ่อจ๋าอ้าปากซิ โอ้ให้โชคแต่เช้าเลย พ่อจ๋าขอบคุณนะคะ <laughs> เอาหมวกไปไหนเขาจะใส่หมวกให้ เขาไม่ให้พ่อจ๋าวางเขาจะใส่หมวกให้ โอ้ยความลูกเนาะ เคยเห็นแต่จับหมวกใส่ให้พ่อนะคะ นี่พ่อวางหมวกก็จับหมวกมาใส่ให้ค่ะ ความน่ารักของพ่อจ๋านะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาดูเนี่ยเนี่ยเพิ่งหลุดเพราะว่า ไอ้หญ้ายังติดอยู่ใน อากาศอยู่เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เขาอ้าปากดูซิว่าฝั่งไหนเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่มด
มดเหรอไหน
ข้างหลังที่เห็นไหม
ไม่มีนะไม่มีมด
ติดเต็มหมวกเลยอะเกือบ
อ๋อเธอไปวางหมวกใกล้มดไงพ่อจ๋าเขาก็รู้ แล้วเขาห่วงด้วยนะคะ ไม่ให้น้องนิกจับ สงสัยเขาจะให้แต่พ่อเขาคนเดียวค่ะ โอ้อากาศหลุดค่ะพี่ๆ
เรียกว่าอากาศช้างนะครับ
เขาเรียกว่าอากาศช้างนะคะ
โอ้โห
โอ้
อาปากเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆดูว่าหลุดตรงไหนน้องนิกก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฮะ
ดู
ไหน
เอา
<laughs> เขาเขาไม่โชว์เขาไม่โชว์ เดี๋ยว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 ต้องเอากล้วยมาล่อค่ะพี่ๆเอ้ย โอ้ อุ๊ยพูดไม่ถูกเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆดูชัดๆนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เอาไอเราก็มัวแต่โม้เรื่องจัดโต๊ะจีนเพราะแต่อากาศหลุดไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวน้องนิกมาทางนี้ดีกว่า แต่เขาก็จะห่วงกับหนูอะค่ะ สงสัยว่าเขาเขาไม่อยากให้น้องนิกนะคะ แต่เขาอยากให้ตาอ้วนนะคะพี่ๆโอ้ ไหนลองลองลองล่อเขาดู <laughs> เดี๋ยวยังไม่รู้นะคะ ว่าซ้ายหรือขวานะคะพี่ๆ
ดูป่ะ อาปาก
อ้าปากลูกอ้าปาก ให้พี่จ๋าดูด้วยมา ให้ดูไหมเขาให้ดูไหม
ไม่ให้ดูน่าจะเป็นอาฝั่งฝั่งทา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 งซ้าย
เขาไม่ให้ดู นั่นนั่นนะอ้าแล้วอ้าแล้วอ้าแล้วเอ้ยนั่นไง
นั่นนั่นเห็นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
นี่ไงนี่ไง ข้างหน้าเออข้างหน้าข้างหน้าค่ะพี่พี่ โอ้ย ฟันผุเลยทีเนี้ย <laughs> ผู้บ่าวฟันผุเลย เขารู้เขารู้กลิ่นเขาค่ะของเขา เอาเขาให้พ่อเขาให้พ่อไหนตาอ้วนมาโชว์หน่อยสิลูกนางยืนงงอะไรอะพ่อจ๋า
นี่นะครับ
อุ้ยดูหญ้ายังติดเต็มอยู่เลยแสดงว่าน่าจะหลุดเช้านี้หรือไม่ก็กลางคืนอะ
ใช่กลางคืนข้างในมืด
เออเนี่ยค่ะหญ้าหญ้ายังติดในซอกฟันอยู่เลย โอ้อันนี้เราไม่สามารถหักออกจากปากเขาได้นะคะเพราะแข็งแรงมากค่ะพี่ๆ
อันนี้จะหลุดเองตามธรรมชาตินะครับ
หลุด โอ้หลุดเองนะเดี๋ยวให้พี่ๆดูชัดๆก่อน
นี่นะครับ
เดี๋ยวไม่ไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงตาอ้วน นี่ค่ะพี่ๆ โอ้ว้าวหลุดออกมา โอ้ อากาศช้างเนี่ย เขามีดียังไงบ้างคะลุงอ้วน มีดีเหมือนงาช้าง มีดีเหมือนหางช้างไหมคะ
อ่า ก็คือมีดีเหมือนกันนะครับ
อ่า
อันนี้จะเรียกไปทางมหานิยมนะครับ
มหานิยมเนาะ
อาการทำมาค้าขายเจรจาพาทีนะครับติดต่อธุรกิจ
อืม เกี่ยวกับวาทศิลป์เลยอ่า
นะครับอันนี้คือ
ท่านใด
คือจะเด่นทางนี้นะครับจะเด่นทางนี้นะครับเด่นทางทางมหานิยมนะครับ
โอ้อุขนลุก
อ่า
หลุดข้างหน้านะคะ ฟันข้างหน้า
คำพูดก็จะมีวาจาสิทธิ์นะครับโอ้อะไรนั่น
เขาเห็นพ่อจ๋าได้กินไงด้วยค่ะ
เออ
<laughs>
นี่นะครับเขาให้นะครับพ่อแสน้ก็ให้นะครับ
โอ โชคดีแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆ อุ้ย ลืมเรื่องจัดโต๊ะจีนไปหมดแล้วมัวแต่ตื่นเต้นค่ะ โอ้ เป็นหนุ่มฟันหล่อเลยทีเนี้ย <laughs> เป็นหนุ่มฟันหน้าหล่อเลยค่ะ โอ้ หน้าน่าจะ เอ่อ เจ็บมาหลายวันแล้วแหละนะคะ น่าจะปวดมาหลายวันแล้ว
น่าจะอยากให้หลายวันแต่ว่าเพิ่งหยุดวันนี้
เออ น่าจะอยากให้หลายวันแต่หลุดวันนี้นะคะ โอ้ อุ้ยเหงื่อแตกเลยอะ
แต่ว่า
พูดไม่ถูกเลย โอ้ ไอเราก็ว่าอยู่ทำไมเขาหันไปแต่ทางนู้นไงตาอ้วนที่คุยกับเธอ
ใช่
ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขามองหาสาวหรือเปล่านะคะ ตอนเช้าที่ไหนได้อากาศเขาหลุดนะคะ
ก็ก็จะได้ของเขาก็จะของอ่าก็จะได้แบบ
โอ้
ขนาย
อืมขนาย
แล้วก็แล้วก็อากาศของพ่อแสนก็ได้นะครับ
โอ้พ่อแสนนี่เขาให้คุณเจ้าของเนาะ
ส่วนตาแป๊วก็ขนายแล้วก็อากาศเหมือนกัน
อืมอากาศเหมือนกัน
ครับ ของลูกเราทั้งคู่จะมีทั้งสองอย่าง
โอ้เขาให้นะคะ แต่บางเชือกไม่ให้เขาก็เฟี้ยงทิ้งเฟี้ยงขว้างนะคะพี่พี่
เดี๋ยวล้างน้ำทำความสะอาด
เออเออล้างล้างก่อนล้างก่อน โอ้ หยุดทำความสะอาดเลยตาอ้วน โอ้หลุดข้างหน้านะคะ หลุดข้างหน้าค่ะพี่พี่ โอ้แล้วพรุ่งนี้สาวๆเขามากินโต๊ะจีนเนี่ยจะกล้าคุยกับเขาไหมเนี่ย คือคือน้องนิกอะตอนเช้าสังเกตดูแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยตาอ้วน พ่อแสนเนี่ยเขาเจอสาวเขาหรือเปล่าเขาเจอแฟนเขาเดินผ่านหรือเปล่าทำไมวันเนี้ยเนี่ยค่ะเขาจะหันหน้าไปแต่ทางเนี้ยค่ะพี่ๆเพราะว่าปกติเนี่ยเขาหันหน้าเข้าบ้านนะคะ หนูก็เลยว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็เช็คดูท้องดูเอ่อดูเหงือกดูใต้คางดูแบบหางดูอวัยวะดูต่างๆ ดูตาดูหูนะคะ ปกติดีค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้เขาแปลกนะคะ เหมือนเขาก็ส่งสัญญาณบอกเราว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แต่ว่าเราไม่รู้นะคะ เราไม่รู้ ก็ไปตัดหญ้ากลับมาปกตินะคะ เก็บกวาดปกติ โอ้ นี่ก็พูดไปถึงเรื่องจัดโต๊ะจีนไม่รู้เรื่องเลยลูกฟันหลุด <laughs> โอ้ยเนาะแล้วค่ะ
อากาศก็
อ่ะ ล้างมาแล้ว เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ไปเอาเอ่อเอา หญ้าเอาอะไรออกนะคะ พี่ๆเพราะว่าน่าจะหลุดเมื่อคืนแหละค่ะ ถ้าไม่เมื่อคืนก็ตอนเช้าอืมเพราะว่ายังมีเศษหญ้าแทรกอยู่เลย
นี่นะครับ สวยมากเลย
เออ สวยมากเลย
เก็บไว้เดี๋ยวลุงทำความสะอาด
โอ้ ดูค่ะพี่ๆ โอ้คนพี่ๆดูมือน้องนิกสั่นค่ะ <laughs> โอ้ ช้างที่เขาให้เขาก็ให้เราจริงๆนะคะ กับเชือกไหนที่เขาไม่ให้ก็ เราหาไม่เจอหรอกค่ะพี่ๆ <laughs> ยกตัวอย่างเช่นเอ่อแม่แป้งร่ำเนาะตาอ้วน แม่แป้งร่ำวันนั้นนะคะพ่อควานพ่อควานเสือเขาไปผูกอยู่ที่ เอ่อ สวนนะคะ อยู่ที่สวน ขนายหักหายังไงก็หาไม่เจอค่ะทั้งๆที่ที่สวนก็ไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่หาไม่เจอค่ะพี่ๆ ไอ้เชือกนั้นแบบนั้นเราก็สันนิษฐานว่าเขาไม่ให้เรานะคะ แต่อย่างพ่อจ๋าเนี่ยกับลูกนางเนี่ยคือหลุดให้เห็นเลยค่ะ อย่างลูกนางตอนที่เขามาแรกๆขนายเขาหักนะคะ ก็หักอยู่ตรงเสาหลักเลยนะคะ ตกอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ พี่ๆนี่คือเขาเขาก็ให้เรานะคะ แต่แต่แต่เราไม่ได้ไปตัดไปหักของเขานะคะเขาเล่นเสาเล่นเอ่อ เล่นต้นไม้นะคะถูต้นไม้ก็หักนะคะ อย่างพ่อจ๋านี่ก็ก็ไม่ได้ไปหักออกจากปากเขานะคะ พี่ๆหลุดเองนะคะ เรียกว่าอากาศช้างนะคะ โห ดีมากเลย เขาให้โชคเราแต่เช้าเลยค่ะ พี่ๆวันนี้นะคะพ่อจ๋า พูดไปก็ขนลุกไป โอ้ my god โอเคค่ะ พี่ๆยังไงเดี๋ยว ตื่นเต้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ขอดู อากาศพ่อจ๋าก่อนนะคะ ยังไม่จะมาแจ้งพี่ๆอีกทีนึงนะคะ โอ้ เดี๋ยวต้องให้คุณปู่เขาดูด้วยเพราะเขาเป็นเจ้าของนะคะ โอ้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พี่ๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ